ดูวิวนะครับ ไม่ได้มาฝั่งนี้เลยนะครับ นี่เขาทำตลิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆตลิ่งที่
นั่นแหละ
ชายหาดชะอำนะครับ เป็นไงบรรยากาศเป็นนาย สุดยอดไหม
แม่นี่น้ำลึกจ้ริง
โอ อาจลึกๆแต่ว่าลูกมาเดินได้แต่ต้องจับ
เดินได้แล้วมีบันไดลงได้ด้วยนี่มีบันไดลงนี่
อ๋อมีบันไดเป็นขั้น
เป็นขั้น
แม่แม่แม่
ๆ มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้แดดนี่มานั่งนี่ ไม่มานั่งตรงนี้นั่งนี่นั่งนี่แดด
นี่น้ำเน่าหรือเปล่าเนี่ย
เน่านิดๆลูก
มันตะไคร่
ตะไคร่
อ่ะนั่งนี่
ระวังสะดุดระวังสะดุด
แต่ว่าลงไปไม่ได้เพราะตรงนั้นมันลื่นมากไอ้พวกตะไคร่น้ำนั่นน่ะ
นั่งชมวิวนั่งชมวิว
อ่ะนั่งลง
เห็นไหมนั่งได้ดูวิวสบายเลย
ได้ปะ เออ
เห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าสวยงาม
อ่ะโอเคแม่ขอทำงานแป๊บ
เดี๋ยวไปนั่งนี่เดี๋ยวพ่อไปหาซื้อไก่ย่างให้แล้วกันนะ
อ่ะนั่งชมวิวพ่อไปซื้อไก่ย่างมานะ
พ่อไปซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวนะ
โอเค
เออ
เดี๋ยวเรามากิน
ไป
หนูขอดูตะไคร่หน่อย
ไก่ย่างโช ว์กันนะเพื่อนๆ
เนี่ยนั่งชมน้ำได้เลย
หนูขอดูตะไคร่หน่อยเพราะหนูไม่เคย
ตะไคร่น้ำ
ตะไคร่น้ำ
ขอดูตะไคร่นะ
มา
พ่อต้องวางโทรศัพท์วาง เดี๋ยวคว้าลูกไม่ทันนะโทรศัพท์ตก
ทานพาทานพาทาน เดี๋ยวจะพาไปนายดูตะไคร่น้ำนะครับไปนายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ให้ดูแค่นั้นนะอย่าลงไปนะ
ดูใกล้ๆแค่นี้
โอ้โห
นี่นะครับคือตะไคร่น้ำ เป็นนายชี้บอกเพื่อนๆว่าตะไคร่น้ำอยู่ไหน
นี่มันก็นี่คือตะไคร่น้ำ
นี่มันลื่นคือถ้าเราเหยียบลงไปเนี่ยเป็นนายมันจะลื่นปืดเลยตึงยืนลื่นเราตกทะเลเข้าใจไหมลูกเราไม่เหยียบนะ
น้ำลึกด้วยน่ะ
น้ำลึกด้วยเนี่ยเพื่อนๆน้ำลึกนี่คืออันตรายนะครับตะไคร่น้ำนะครับแต่ว่าให้เป็นนายดูเฉยๆนะ นี่
แต่ตะไคร่น้ำกิน
ตรงนี้สะอาดเนี่ยเราสามารถเดินได้นะเนี่ยพื้นสะอาดเนี่ยเดินได้แต่ถ้ามีตะไคร่น้ำเนี่ยเราไม่เดินมันจะลื่นปื๊ดไปเลย
เราห้ามเหยียบสีเขียวใช่ไหม
ห้ามเหยียบสีเขียวมันลื่นมาก
แต่เราเหยียบตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ที่สกปรกเราไม่ต้องมาเหยียบตรงไหนที่เปียกเราไม่ต้องเหยียบลูกนี่พ่อพามาดูนะครับ
น้ำทำไมน้ำมันกระจายกระจายอ่ะ
เพราะน้ำลึกมากลูกตรงเนี้ยน้ำลึก
คลื่นไงลูกคลื่นทะเลอ่ะ
คลื่นทะเลมันมาแล้วน้ำมันลึกลูก
ไม่เหมือนชะอำใช่ไหมชะอำมันมีคลื่นนิดเดียวอ่ะ
ที่หาดเจ้าที่เราไปขึ้นนิดเดียว ตรงเนี้ยชะอำลูกตรงเนี้ยเรียกว่าชะอำ โอเคเดี๋ยวพ่อไปหาซื้อไก่ย่างให้หนูดีกว่า
ภาษาไทยแปลว่าพระอาทิตย์ภาษาอังกฤษแปลว่า sun
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายพระอาทิตย์ตกลูก เดี๋ยวพ่อจะไปใส่ในวิดีโอ
มันมืดแล้วเหรอ
ถ่ายตรงนี้นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว อีกนิดเดียว
ซันนี่ อ้าวซันนี่
พอยัง ฮะ
บ้านนอกเข้ากรุงภาค2นะครับวันนี้ เดินตามมาสู่แสงสว่าง
พ่อใครเราได้
เดินตามมาสู่แสงสว่าง
เพื่อน มันไม่เป็นไรได้ลึกขึ้นอีกดูดิ ได้ลึกขึ้นอีก
ไป ลุยขึ้นมาเดินตามมา เดินตามมาเลย เร็ว เราจะวิ่งแข่งกลับกันนะเพื่อนๆ มา นี่ดูคลื่นดิเพื่อนๆดูดิดูคลื่นดิ ดูคลื่นดิ โอ้ยเอา โอ้เป็นนายลุยแล้วเพื่อนๆไปไป โอ้โหขึ้นมาเพียบเลย